ใครเจอใครไม่เจอเจอที่นาเกียรติแก้วเถื่อนนี่เริ่มจะหลวงเลยเริ่มจะหลวงเลยต่างคนต่างกันสับซ้ายสับขวาตีไม่ผายกันมาตีไม่ผายกันมาเอาละไว้เที่ยวนี้ใครจะอยู่ใครจะไปแล้ว
มาดูครับปลิงรุ่นพี่กับปลิงรุ่นน้องครับตอนนี้ปล่อยเรือออกมาแล้วนะครับตอนนี้ครับพี่น้องทุกท่านอย่ากระพริบตานะครับตอนนี้นะครับร่องน้ำแดงแล้วร่องน้ำเงินนะครับเทพนิมิตกับธิดาเกตแก้วนะครับ
เอาละครับโดสุว่าเหลือทั้งคู่เริ่มผายประกบคู่มาเริ่มผายประกบคู่มาสูสีกันแล้วสูสีกันแล้วเมื่อลอกน้ำแดงลอกน้ำแดงเทพต้องไปเทพต้องไปเปิดไม่ผายเปิดไม่ผายเริ่มเช็คไปเริ่มเช็คไปโดสุว่าจะหนีได้จะหนีได้ไม่ได้โดสุว่าที่นาเกียรติแก้วบอกไม่ยอมไม่ยอมได้หัวลบเคาะในผายแล้วเปิดไม่บังไล่ไล่ตีแล้ว
ร่องน้ำแดงครับเทพนิมิตนะครับจากโรงเรียนบ้านปลิงตอนนี้ยังตามอยู่นะครับกับธิดาเกตแก้วครับรุ่นพี่ครับตอนนี้สับสับสับแล้วนะครับตอนนี้ครับเหลืออีกประมาณ10 เมตรครับจะเข้าสู่เส้นชัยมาดูว่าจังหวะสุดท้ายครับเทพนิมิตหรือธิดาเกตแก้วนะครับ
ว่าแล้วทนสุดท้ายธิดาเกียรติแก้วเยาวชนบ้านปริงได้ท่าได้เทเลยหัวลบเคาะได้ท้ายแล้วเปิดเริ่มสับขาสับทีสุดท้ายธิดาเกียรติแก้วก็กระโดดพรวดเข้า
เส้นชัยโอ้โห
ชัย
สงสัยเทพนิมิตหนักเสื้อชูชีพอยู่นะครับตอนนี้นะครับ
ครับ
ออกตัวยังไม่ทันรุ่นพี่ครับ ผลการแข่งขันนะครับในรอบแรกนะครับผลการแข่งขันครับธิดาเกตแก้วนะครับเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับในร่องน้ำเงินนะครับ
ครับธิดาเกตแก้วเป็นฝ่ายชนะครับ ครับขอเสียงปรบมือให้ เรือทั้งสองลำด้วยครับ
นี่แหละครับคู่เปิดสนามนะครับเทพนิมิตกับธิดาเกตแก้วนะครับ
นี่ ครับ
ผลการแข่งขันกอธิดาเกตแก้วนะครับเฉือนเข้าเส้นชัยไปเป็นที่เรียบร้อยครับในร่องน้ำน้ำเงินนะครับ
ครับก็โดยเฉพาะธิดาเกตแก้วครับก็ต้องขอบคุณทางท่านผู้นำชุมชนนะครับทางท่านผู้ใหญ่นะครับที่ให้ความอนุเคราะห์นะครับส่วนทางด้านของเทพนิมิตนี่ก็ต้องขอบคุณทางท่านผู้อำนวยการและก็คณะครูโรงเรียนบ้านปริงนะครับที่ ให้โอกาสน้องๆได้มาโชว์ครับคู่ที่สองครับอาจารย์ครับ
กับเทพบุตรหงทองนะครับกับบ้านปริงนะครับส่วนสาวสวยตะเภาแก้วกับบ้านยางเก่านะครับนี่ปริงกับบ้านยางเก่านะครับ
ออกมาแล้วครับพี่น้องคู่ที่สองของรายการในเที่ยวนี้มาดูกันว่าเปิดหน้าแรกกันว่าในเมื่อเป็นศึกภายในศึกภายในโอ้สุว่าลองน้ำแดงเทพพบุตรหงทองเทพพบุตรหงทองเลิกกลับไปเลิกกลับไปขยับตาขยับถีเริ่มเปิดหัวเปิดท้ายหนีกันมาในนามของสาวสวยตะเภาแก้วดูสิว่าเหลือดังเหลือนี้จากบ้านยักษ์เอาเริ่มขยับฟิตภายเริ่มสับท่าสับถีภายหมดภายไม่ขยี้
เทพบุตรหงทองนะครับจากบ้านปริงครับสาวสวยตะเภาแก้วจากยางเก่าตอนนี้ครับตีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเทพบุตรหงทองครับในร่องน้ำน้ำแดงส่วนสาวสวยตะเภาแก้วนะครับจากร่องน้ำน้ำเงินจากยางเก่าส่งเข้าประกวดครับ
มาแล้ว ว่าแล้วผ่านระยะสายตามาประมาณ100 เมตรเลย100 เมตรเลยครับเห็นชัดเจนในเมื่อลอกน้ำได้ลอกน้ำได้หงทองหงทองเริ่ม
ฮะเกิดอะไรขึ้น อ๋อฟาวครับคือ
โอ้โหครับ
เผา
ตอนนี้สับขึ้นมานะครับปรากฏว่ากรรมการบอกว่าฟาวครับต้องกลับไปเริ่มจุดปล่อยตัวใหม่นะครับนี่สำหรับเทพบุตรหงทองกับสาวสวยตะเภาแก้ว
ครับ
มาเลย
ออกมาแล้วครับเที่ยวนี้ไม่ฟาวแน่นอนออกมาที่จริงเที่ยวนี้ฟัดกันมาแล้วเว้ยล่องน้ำแดงหงทองหงทองเริ่มเปิดไม่ผายเริ่มเปิดไม่ผายกลางพิงเริ่มสับขึ้นมาสับขึ้นมาสาวสวยตะเภาแก้วเที่ยวนี้ไล่บนไล่ไม่ไล่ขยี้ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟัดขึ้นมาแล้ว
ยังไงครับเทพบุตรหงทองร่องน้ำแดงจากวัดปริงครับจะหนีออกหรือไม่ออกครับส่วนสาวสวยตะเภาแก้วครับจากบ้านยางเก่าตอนนี้รู้สึกว่าจะนำอยู่นะครับตอนนี้ครับร่องน้ำน้ำเงินครับ
อ๋อ หนีขึ้นมาแล้วครับ เทพบุตรทองหนีอย่างเลยหนีได้หนีไปสู้จักรมา
ว้า
ที่เข้ามาเลย
แล้วทุนสุดท้ายตาคนอาจจะมาดูสิว่าหงทองหงทองตะเภาได้ท้าได้ทีเราตาคนตาเชียงได้มาไว้ไงตาเผาหงทอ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 งตาเผา
ครับ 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 ครับเย้
เอาละครับตอนนี้เหลือพอโอ้โหพี่สูสีมากครับเหลือพอ
ลงเส้นชัยนะครับ
โอ้ ต้องใช้ VAR ในการตัดสินนะครับคู่นี้ครับระหว่างเทพบุตรหงทองกับสาวสวยตะเภาแก้วนะครับโอ้โหปรีกับบ้านยางเก่าครับศึกแห่งสายเลือดครับดูว่าผลการตัดสินจากคุณครูสุเมธ
กรรมการต้องดูวิดีโอนะครับ
VAR นะครับผลการแข่งขันจะออกมาร่องน้ำแดงหรือร่องน้ำเงินรอผลการแข่งขันสักครู่ครับ
ครับเชิญอาจารย์สุเมธครับ
ผลการแข่งขันนะครับปรากฏว่าสาวสวยตะเภาแก้วร่องน้ำน้ำเงินจากบ้านยางเก่าเฉือนชนะไปนะครับโอ้โห สุดยอดมากครับ
ครับขอบคุณทีมเรือทั้งสองทีมครับสุดยอดครับสุดยอด น้องธนวัฒน์ครับเชิญครับ ด่วนด่วนครับตอนนี้ครับ
ตอนนี้นะครับสองคู่ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณเรื่องคู่แรกและเรือคู่ที่สองนะครับที่ทำเวลาได้เป็นอย่างดีครับสำหรับคู่ที่สามครับสายนอกครับ สายนอกสาย A ครับเป็นการพบกันระหว่างเทพศักดิ์สิทธิ์และก็เทพนุรุตนะครับเทพศักดิ์สิทธิ์และเทพนุรุตในคู่ที่3สายนอกสาย A นะครับและตามด้วยคู่ที่4สายนอก B ครับเพชรเอกนาวาพบกับสกาวเดือนขอให้สองทีมนี้นะครับ
เทพศักดิ์สิทธิ์นะครับเทพศักดิ์สิทธิ์กับเทพนิรุตนะครับ
ครับ
เชิญท่านที่จุดปล่อยด้วยนะครับ เพราะว่ากรรมการเขา เรียกอยู่นะครับจุดปล่อยด้วย ครับผมครับ หนึ่งวารี
ไม่พร้อมครับไม่ปล่อย เอาระหว่างรอก็ เรียกเรือคู่ต่อไปน้องวัด
ครับเรือในเที่ยวที่4ครับขึ้นไปรอเลยครับ ร่องแดงเพชรเอกนาวา ร่องน้ำน้ำเงิน สกาวเดือน ครับขึ้นไปรอที่จุดปล่อยครับออกออกออก มาแล้ว
โอ้มาแล้วครับพี่น้องในเที่ยวนี้มาดูสภาพศึกภายนอกศึกภายนอกเหลือไปไกลไปไกลจากบ้านปราสาทระดับเทพศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์จะศักดิ์สิทธิ์ไหมในเที่ยวนี้ดูสวดหนึ่งวาลีหนึ่งวาลีเรือดังเรือนี้จากบ้านอาจารย์จากกุดขาขิมเที่ยวนี้ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างผายมาศักดิ์สิทธิ์ได้ท่าได้ทีกอดคอแล้ว
กดได้กดได้หรือไม่ได้นะว่าเทพเทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มจะพายแรงเริ่มจะพายแรงแต่จะแซงได้หรือไม่ได้ว่าไอ้หนึ่งวารีหนึ่งวารีเริ่มจะพายแรงขยี้ขึ้นมาเริ่มตายสับเลย
ว่าแล้วจะสับได้ไหมโดตามสายตาโดซัวเรือนำของเทพศักดิ์สิทธิ์บอกว่าเห็นขามาได้เริ่มอัดจะเทเริ่มอัดจะเทไล่บนไล่ไปไล่ตีกันมาโดเสือว่าหนึ่งวาลีหนึ่งวาลีเทไปไล่ไปแล้วไล่ไปแล้วไม่สนใจแล้วเว้ย
เอาเลยกระดาพายกันแบบนี้ก็เริ่มจะมันละพยาขาวไว้แน่นอนว่าเทพเทพศักดิ์สิทธิ์เริ่มพายหนีพายหนีศักดิ์สิทธิ์หนีศักดิ์สิทธิ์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 
เข้าเส้นชัย อาจารย์สุเมธครับ
ครับเชิญอาจารย์เสริมจากเพ็ญศรีประกาศผลครับ
เดี๋ยวขออนุญาตรอผลอย่างเป็นทางการนะครับระหว่างเทพศักดิ์สิทธิ์และก็หนึ่งวารีนะครับปรากฏว่าเทพศักดิ์สิทธิ์ร่องน้ำแดงนะครับชนะ หนึ่งวารีจากว่านอาจยาไปนะครับ ก็เป็น เส้นชัยไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
เอาละครับท่านผู้ชม ในเที่ยวต่อไป เรียกเรือเพชรเอกนาวา เรือสกาวเดือน ขึ้นไปที่จุดปล่อยเลยครับแล้วก็ขออนุญาตเรียกเรือเที่ยวที่5ร่องน้ำแดงขุนหลวง ร่องน้ำน้ำเงิน ขุนพลห้าวหาญเพชรมณีครับ ขึ้นไปรอที่จุดปล่อยเลยครับ
ขอบคุณผู้จัดการทีมนะครับที่รักษาเวลาในการแข่งเรือเป็นอย่างดีนะครับเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องนะครับและ ตามไปเลยนะครับนี่สาวสวยพิชยาภักดิ์และก็คำปริวนะครับสาวสวยนันทนีกับเทพนิมิตนะครับเพื่อให้เกิดความต่อเนื่องในการแข่งขันนะครับรอบแรกมีทั้งหมด18เที่ยว